บัณฑิตแรงงานอำเภอรามันมีทั้งหมด 17 คนบัณฑิตแรงงานประจำศูนย์แรงงาน 1 คน บัณฑิตแรงงานประจำตำบลกายูบเกาะ บัณฑิตแรงงานประจำตำบลกาลูปัง บัณฑิตแรงงานประจำตำบลกาลอ บัณฑิตแรงงานประจำตำบลกอตอตือระ บัณฑิตแรงงานประจำตำบลโกตาบารู บัณฑิตแรงงานประจำตำบลเกรอ บัณฑิตแรงงานประจำตำบลจักวะ บัณฑิตแรงงานประจำตำบลท่าธง บัณฑิตแรงงานประจำตำบลเนินงาม บัณฑิตแรงงานประจำตำบลบาโงย บัณฑิตแรงงานประจำตำบลบาลอ บัณฑิตแรงงานประจำตำบล บือมัง บัณฑิตแรงงานประจำตำบล ยะตะ บัณฑิตแรงงานประจำตำบล วังพญา บัณฑิตแรงงานประจำตำบล อาซ่อง บัณฑิตแรงงานประจำตำบล ตะโลฮะลอ ผลการดำเนินงานของบัณฑิตแรงงานอำเภอรามันภายใต้โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการด้านแรงงานในจังหวัดชายแดนภาคใต้จังหวัดยะลาประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 บัณฑิตแรงงานอำเภอรามันจังหวัดยะลาสังกัดสำนักงานแรงงานจังหวัดยะลาได้รับมอบหมายทำหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์ประสานงานการให้บริการด้านแรงงานในพื้นที่ชุมชนการดำเนินงานในภารกิจต่างๆของสังกัดกระทรวงแรงงาน สำนักงานแรงงานจังหวัดยะลา ผลการดำเนินงานของบัณฑิตแรงงานอำเภอรามัน ดำเนินโครงการพัฒนาศักยภาพกำลังแรงงานหลังพ้นวิกฤตสถานการณ์ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จังหวัดยะลาประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 หลักสูตรการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากข้าวกล้องจำนวน 18 ชั่วโมงระหว่างวันที่ 29 ถึง 31 มกราคม 2566 โดยมีผู้ผ่านการฝึกอบรมจำนวน 20 คน หลักสูตรช่างตัดเย็บกระเป๋าจากผ้าปาเต๊ะจำนวน 30 ชั่วโมงระหว่างวันที่ 27 ถึง 31 มกราคม 2566 โดยมีผู้ผ่านการฝึกอบรมจำนวน 20 คน และหลักสูตรช่างปูนปั้นไม้เทียมจำนวน 30 ชั่วโมงระหว่างวันที่ 27 ถึง 31 มกราคม 2566 โดยมีผู้ผ่านการฝึกอบรมจำนวน 20 คน โครงการพัฒนาส่งเสริมอาชีพผู้ประกอบการร้านสตรีทฟู้ดกระทรวงแรงงานหลักสูตรเสริมความรู้ให้กับผู้ประกอบการสร้างร้านสตรีทฟู้ดวันที่ 24-26 มิถุนายน 2566 ณ อาคารอเนกประสงค์ ซอฮาบะ โครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการสร้างอาชีพเสริมรายได้ให้กับชุมชนกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากแรงงานไทยหลักสูตรการพัฒนาผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นวันที่ 28-29 สิงหาคม 2566 ณ ห้องประชุมซอฮาบะ การทำน้ำมันนวด โครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้ชุมชนกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากแรงงานไทยหลักสูตรการพัฒนาทักษะอาชีพงานบริการการนวดวันที่
ของเราดีขึ้น
6-7 กันยายน 2566 ณ ตดิกานูรุนอีมานหมู่ 4 ตำบลบาลอ อำเภอรามัน
อ่า อ่า นะคะทานวด ทาน้ำมันบริเวณที่ต้องการนวดแล้วก็ลูบเบาๆ
สำนักงานจัดหางานจังหวัดยะลา สำนักงานจัดหางานจังหวัดยะลาบัณฑิตแรงงานร่วมกับสำนักงานจัดหางานจังหวัดยะลาเข้าร่วมโครงการเตรียมพร้อมความพร้อมแก่กำลังแรงงานกิจกรรมเพิ่มอาชีพหลักสูตรการทำสมุนไพรภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยมีผู้ผ่านการฝึกอบรมจำนวน 20 คน สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 24 ยะลา บัณฑิตแรงงานอำเภอรามันร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายพัฒนาฝีมือแรงงานร่วมกิจกรรมโครงการพัฒนาศักยภาพของพื้นที่กิจกรรมฝึกอบรมฝีมือแรงงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปีงบประมาณ 2566 การดำเนินการฝึกอบรมอาชีพหลักสูตรการทำผ้าบาติกและตัดผมชายเบื้องต้นณใต้หอประชุมอำเภอรามัน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยะลา บัณฑิตแรงงานประจำตำบลกายูบเกาะลงพื้นที่สำรวจงานก่อสร้างอาคารและสถานประกอบการในพื้นที่ตำบลกา ยูบเกาะ สำนักงานประกันสังคมจังหวัดยะลา บัณฑิตแรงงานอำเภอรามันร่วมกับเจ้าหน้าที่ประกันสังคมจังหวัดยะลาดำเนินโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมเผยแพร่ประชาสัมพันธ์งานประกันสังคมสู่ผู้ประกันตนในวันที่ 5 กรกฎาคม 2566 ณ ใต้หอประชุมอำเภอรามัน จังหวัดยะลา บริการเก็บเงินกับผู้ประกันตนมาตรา 40 และแนะนำการเบิกสิทธิประโยชน์ให้กับผู้มาให้บริการณศูนย์แรงงานอำเภอรามัน ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ประกันมาตรา 40 อธิบายสิทธิประโยชน์ในแต่ละทางเลือกของผู้ประกันตนมาตรา 40 ให้กับลูกจ้างภารกิจจ้างเหมาของเทศบาลโกตาบารูและเทศบาลเมืองรามัน โดยมีผู้สนใจและสมัครประกันตนจำนวน 40 คน งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายจากจังหวัดอำเภอ ตำบล บัณฑิตแรงงานร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และบำเพ็ญสาธารณกุศลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 91 พรรษา 12 สิงหาคม 2566 โดยมีนายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานในพิธี เข้าร่วมกิจกรรมปล่อยปลาปลูกต้นไม้และปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณอ่างเก็บน้ำไอซาบง บัณฑิตแรงงานประจำตำบลกอตตือระและบัณฑิตแรงงานตำบลวังพญาร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้ในที่สาธารณประโยชน์เนื่องในวันต้นไม้แห่งชาติ โดยมีท่านนายอำเภอรามันเป็นประธานในพิธีณศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรหมู่ที่ 5 ตำบลกอตตือระอำเภอรามันจังหวัดยะลา บัณฑิตแรงงานอำเภอรามันร่วมกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุริธาตุพัชรสุธาพิมลักษณักสันพระบรมราชินี โดยมีประมงจังหวัดยะลาหัวหน้าส่วนราชการปลัดอำเภอผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นตำรวจทหารนักเรียนและประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมต้อนรับและร่วมกิจกรรมณบึงน้ำใสหมู่ที่ 5 ตำบลตะโลฮะลออำเภอรามัน จังหวัดยะลา บัณฑิตแรงงานอำเภอรามันร่วมกับอำเภอรามันรับลงทะเบียนการออกหน่วยรับบริจาคโลหิตของเหล่ากาชาดจังหวัดยะลาณบริเวณใต้หอประชุมพระเศวตสุรคชาธานที่ว่าการอำเภอรามัน บัณฑิตแรงงานอำเภอรามันร่วมประชุมสภาประชาธิปไตยตำบล โดยนำภารกิจด้านแรงงานประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารให้กับผู้นำชุมชนท้องถิ่นที่เข้าร่วมประชุมทุกเดือน บัณฑิตแรงงานอำเภอรามันร่วมกับปลัดอำเภอลงพื้นที่รณรงค์สมัครใช้งานแอปไทยดีและอำนวยความสะดวกแนะนำการติดตั้งและขั้นตอนการลงทะเบียนการใช้งานด้วยตนเอง ช้างเผือกคู่บารมี สับปะรดดีเกะรอ ตะโลฮะลอกริดงาม ลือนามปลามังกร อนุสรณ์เมืองเก่า บัณฑิตแรงงานอำเภอรามัน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ